นะครับเข้าสู่รายการทันหุ้นทันเกมนะฮะแล้วก็ดูภาพของตลาดหุ้นวันนี้นะครับที่ต้องยอมรับครับคุณผู้ชมครับว่าโอ้โหกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์เก้า จุดครับบวกมา สิบเอ็ดจุดห้าหก จุดหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ประมาณสัก ห้าพันสามสิบห้า ล้านบาทณขณะนี้ ถึงเวลาแล้วล่ะครับคุณจิมครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกับ
แน่นอนเราไปพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ วงศ์เยาวรักษ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กอยู่ในสายตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจิมแล้วก็คุณแสบด้วยนะครับ
ครับผมอ้าวสอบถามเลยครับว่าวันนี้ตลาดหุ้นวิ่งขึ้นมาแรงใช้ได้นะฮะแต่เราไม่รู้จะผ่าน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ได้หรือไม่อย่างไรลองช่วยประเมินภาพของตลาดหน่อยครับว่าจะต้องจับตาจุดไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับผมก็สำหรับในวันนี้นะครับ ก็มองว่าได้ผลบวกตามตลาดภูมิภาคครับ จากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอ่อนแอพออ่อนแอปุ๊บเนี่ย ตอนนี้คนคนเริ่มเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วแต่ก่อนตัวเลขเศรษฐกิจดี มาเล่นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ดีก็เลยเล่น เพราะว่าเขากังวลว่าถ้าเศรษฐกิจดีเงินเฟ้อมาเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย แล้วพอขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นการดูดสภาพคล่องออกจากตลาดนะครับ ตัวนั้นก็เลยทำให้พวกเม็ดเงินที่เคยมาเก็งกำไรในพวกสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเนี่ยมันจะเรียกว่าลดลงนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้อ่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีอ่าคนจะเข้ามาเก็งกำไรนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เรามองว่าเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็คือจะมีอ่าเรียกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศนะครับ ที่เรียกว่ายังทรงตัว แต่ว่าการที่ผู้ได้รับวัคซีนเริ่มขยายจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มองว่าการระบาดของโควิดในประเทศเราเนี่ยน่าจะเริ่มควบคุมได้หรือตัวเลขน่าจะเริ่มลดลงเนี่ยเริ่มเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ กลุ่มท่องเที่ยวก็ดีนะครับ ก็มีเริ่มกลับมาด้วย แล้วก็กลุ่มที่ reopening เปิดเมืองเนี่ยก็เริ่มกลับมาเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงมีราคาน้ำมันดิบนะครับ ของ วันนี้ราคาน้ำมันดิบก็ปรับตัวขึ้นมาแต่ระดับสูงสุดในรอบสองปีนะครับ ก็ได้รับแรงหนุนอุปสงค์ว่าน้ำมันจะฟื้นตัวจากปริมาณน้ำมันดิบที่เริ่มตึงตัวขึ้นนะครับ จากฝั่งอุปทานที่ตึงตึงตัวนะครับอ่าก็หลักๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ ภาพของตลาด
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าประเมินภาพแบบนี้เนี่ยนะครับลองลองวางภาพของแนวรับแนวต้านหน่อยครับเป็นอย่างไร
ดังนั้น
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มองแนวรับอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ แนวต้านมีแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ ต้องบอกว่าเซ็ตช่วงนี้ก็วันก่อนมีข่าวร้ายนั่งตามอยู่คือผู้ติดเชื้อ ห้าพัน แต่เซ็ตนี่คือบวกสวนขึ้นมา แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยยังมีคนยังมองว่าโควิดน่าจะจบในเร็ววัน แล้วก็เชื่อมั่นในเศรษฐกิจบ้านเราที่จะกลับมาฟื้นตัวได้เพิ่มขึ้นนะครับ เขาถึงเข้ามาเก็งกำไรอย่างช่วงนี้ก็ มีโอกาสลุ้นทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดนะครับ หลักๆก็เป็นหุ้นกลุ่มตัวน้ำมันที่ราคาน้ำมันยังนิวไฮ นะครับผมแล้วก็เป็นหุ้นตัวกลางหน่อยที่มี story บวกนะครับที่เราแนะนำครับ
อ่ะนะฮะโอเคไปหุ้นที่น่าสนใจที่บอกมาฮะหุ้นตัวกลางที่มี story บวกคืออะไรครับ
ครับผมตัวแรกเราชอบตัว ซี เค นะครับตัว ซี เค เรามองว่าเขาผ่านจุดต่ำสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือปีที่แล้วเนี่ยรายได้เขาค่อนข้างลดลงแล้วก็ backlog เนี่ยเคยสูงสุดเกือบ หนึ่งแสนล้านเหลืออยู่ประมาณสัก สามหมื่น ล้านนะครับแต่ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วเพราะเพิ่งมีประมูลรถไฟทางคู่ไปสองสายมูลค่ารวมประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนล้านนะครับก็คาดว่าเขาน่าจะได้งานด้วยแล้วก็มาเติม backlog ด้วยนะครับนอกจากนี้ปีนี้ น่าจะมีตัวรถไฟฟ้านะครับสายสีม่วงใต้กับสายสีส้มตะวันออกออกมาด้วยเพิ่มเติมซึ่งเขาชำนาญงานอุโมงค์อยู่แล้วซึ่งเขารอเลยที่ backlog เขาลงเนี่ยเขาบอกว่า รองานที่เขาถนัดแล้วก็ margin ดีซึ่งก็คืองานอุโมงค์นะครับก็แปลว่าม่วงใต้กับส้มตะวันตกเนี่ยถ้าตรงเป็นงานอุโมงค์ที่เขาถนัดเนี่ยเขาพร้อมที่จะ bid สู้ราคาด้วยนะครับก็จะเติม backlog เพิ่มเติมแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือบริษัทลูกเขาอย่าง ซี เค พี เนี่ยสร้างเขื่อนไซยบุรีเสร็จแล้วอ่าเคยคุยกับเขาเขาก็บอกว่ามีคนงานประมาณ หนึ่งหมื่น คน เขาก็บอกว่าไม่ใช่สร้างเสร็จแล้วเราจะสามารถแบบ lay off คนงานได้เขายังมองในอนาคตว่าอุ๊ยเรายังอยาก keep คน งานเอาไว้เขาอุตส่าห์มาช่วยเราสร้างเขื่อนตั้ง หนึ่งหมื่น คนเนี่ยเขาก็มาเลยบอกว่าเขากำลังหาโปรเจกต์ต่อไปอยู่นะครับก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในปีนี้ขนาดเขื่อนเนี่ยใกล้เคียงไซยบุรีเลยนะครับก็คือหลักเกือบแสนล้านนะครับคนงานทั้งหมื่นคนจะถูก move ไปที่เขื่อนใหม่แล้วก็ไปสร้างถ้าสร้างได้จริง ยังไง ซี เค พี เป็นลูกของ ซี เค เนี่ยยังไงน่าจะ sub ให้ ซี เค เป็นคนสร้างอยู่แล้วตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่ม backlog ของ ซี เค ให้เพิ่มเติมก็เรียกว่า backlog สามหมื่น ล้านเนี่ยแต่ แต่จุดต่ำสุดไปแล้วจะค่อยๆเพิ่มขึ้นพอค่อยๆเพิ่มขึ้นปุ๊บตัวรายได้นะครับก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรามองว่าไตรมาสสองก็จะเริ่มดีขึ้นจากไตรมาสหนึ่ง สาม สี่ที่เริ่มได้งานใหม่ก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตัวนี้ก็เลยเป็นแรงหนุนต่อ ซี เค นะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะโอเคหนึ่งตัว ซี เค อีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งเราชอบเป็นตัว After You นะครับตัว After You ก็ได้ผลบวกจากการ reopening เมืองแล้วก็ได้ผลบวกจากการที่เราทยอยฉีดวัคซีนในวงกว้างขึ้นด้วยนะครับอย่างตัว After You เนี่ยพอเขาเจอวิกฤตโควิดอ่าคนจีนเข้ามาไม่ได้ปกติคนจีนทานของเขาเยอะพอคนจีนเข้าไม่ได้เขาก็ไม่นิ่งนอนใจ ที่ฝั่งผู้บริหารนะครับเขาก็มีการขยาย ไปในผลิตภัณฑ์อื่นอ่าทั้งเป็นแบบ Marketplace นะครับที่เขาคัดผลิตภัณฑ์มาขายผ่านทางร้าน After You ด้วยอันนั้นข้อแรกข้อที่สองคือตัวที่อยู่ ต่างประเทศที่เป็นแบรนด์ After You เขาก็ยัง go on ก็คืออยู่ที่ ฮ่องกงนะครับคาดว่าจะเปิดภายในปีนี้เหมือนกันหลังจากที่ฮ่องกงเนี่ยโดนทั้งชุมนุมประท้วงโดนทั้งตัวโควิดเขาก็รู้ทันเขาก็ค่อยๆเลื่อนเวลานะครับตัวนั้นถ้าสมมุติ เปิด แล้วดีนะครับตัวนั้นอาจจะเป็นเรียกว่า Rising Star ตัวต่อไปหรือเป็น New S Curve ของเขาได้นะครับอีกที่หนึ่งที่เขาศึกษาอยู่ก็คืออยู่ที่จีนนะครับเขาก็บอกว่าบินไปจีนหลายรอบศึกษากับพันธมิตรหลายรอบแต่ว่ายังไม่ได้แบบสรุป ว่าเอ้ยจะออกไปจีนรูปแบบไหนนะครับแต่ก็มีคนสนใจมาเยอะถ้าฮ่องกงสำเร็จผมเชื่อว่าเขาน่าจะต่อยอดไปที่จีนเลยนะครับถ้าดีทั้งคู่เนี่ยเรียกว่ามันก็คือแทนที่อยู่ประเทศไทยมีประมาณ เจ็ดสิบหกจังหวัดใช่ไหมครับเขาเปิดสมมติจังหวัดละสาขามีเจ็ดสิบหกสาขาเริ่มอิ่มตัวแล้วพอเขาไปจีนหรือฮ่องกงเนี่ยเขาก็จะเป็น New S Curve หรือเติบโตได้และการเติบโตเนี่ยของจีนที่มันใหญ่กว่าไทยเยอะๆเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เจ็ดสิบสาขาแล้วเพราะจีนเขาใหญ่มากอันนั้นก็คือเป็นศักยภาพในอนาคตที่จะปลดล็อกมูลค่าธุรกิจเขาเลยนะครับ ส่วนในไทยเองเขาก็ไม่นิ่งนอนใจเขาก็ขยายสาขาไปในส่วนของมิกะด้วยนะครับตัวนี้ก็ทำพวกชานมไข่มุกแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำชงกาแฟแล้วก็พวกโกโก้อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้เขาก็ขายเป็นแฟรนไชส์นะครับก็ เรียกว่าคิดสูตรขึ้นมาแทนที่จะเก็บไว้กับตัวเองหรือขยายสาขาเองเนี่ยเราต้องใช้เงินในการขยายสาขาค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราขายแฟรนไชส์ การทุกครั้งที่เราขยายสาขาเราจะได้เงินนะครับเพราะว่า เรียกว่าคู่ค้าเนี่ยเขามาขอซื้อแฟรนไชส์เขาเอาเงินมาให้เราด้วยเราก็ได้ขยายสาขาด้วยเราได้เงินด้วยแล้วก็ยอดวัตถุดิบต่างๆเราเขาก็ยังต้องซื้อกับเรานะครับตัวนี้ก็เลยมองว่าเป็นจุดเด่นของ After You แล้วก็มองว่า After You เนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสองตัวนะฮะ ซี เค กับ After You นะครับเอาละครับคุณจิมครับเชิญครับ
ค่ะ เราไปสู่คำถามจากทางบ้านกันดีกว่านะคะ ในส่วนของคุณจักรินนะคะ ขอตัว อาร์ พี เอช โรงพยาบาลค่ะ อาร์ พี เอช
ครับผมสำหรับ อาร์ พี เอช นะครับ โรงพยาบาลราชพฤกษ์วันก่อนปรับตัวลงมาปกติเขาสร้างฐานอยู่ที่ห้าสิบอ่าห้าบาทสามสิบถึงห้าบาทหกสิบนะครับแต่พองบไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันอ่อนตัวลงทั้ง year on year กับ Q on Q เนี่ยมันก็เลยมีแรงขายลงไปอยู่ที่ห้าบาทนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเรียกว่าสร้างฐานได้แล้วก็เริ่มมีแรงซื้อหนุนกลับเข้ามาอันนี้ก็ลุ้น rebound ได้นะครับแต่จะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่า พื้นฐานกับเทคนิคไม่ไปด้วยกันพื้นฐานคืองบยังแย่ลงอยู่นะครับแต่เทคนิคเนี่ยมันเริ่มสร้างฐานได้ก็มองมีโอกาสกลับขึ้นไปเล่นในกรอบที่ห้าบาทสามสิบถึงห้าบาทหกสิบเหมือนเดิมครับแต่อาจจะต้องรอนิดนึง
อืม ครับ
ค่ะ อ่า นะคะ ไปกันต่อค่ะ ไม่มีใครถามจิมถามให้นะคะสำหรับ Origin ค่ะ มองยังไงบ้างคะ
อ๋อที่มีข่าวจะไปร่วมกับ Bitkub ในการขาย
โอ้
ใช้เหรียญมาในการ
ค่ะ
ขายคอนโดด้วยใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่แค่นั้นแหละฮะคุณบูมฮะเมื่อกี้เพิ่งคุยล่าสุดสดๆร้อนๆบอกจะออกเหรียญเองด้วยฮะ
ครับ
เหรียญเองด้วยฮะ
อ่ามีตอกเหรียญเองด้วยตอนนี้ต้องบอกว่าใครที่เข้ามาจับ เรียกว่ามาจับกระแสเหรียญเนี่ยขึ้นหมดทั้ง N เอ็ม วี พี ด้วย Mvision นะครับแล้วก็ตัว Origin ด้วยตัวนี้ถ้าดูทางเทคนิคก่อนนะครับทางเทคนิคเนี่ยก็เปิดแก็ปขึ้นมาในวันนี้นะครับแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามานี่ก็มองเป็นสัญญาณบวกกับทางกราฟนะครับแนวต้านมองมีโอกาสทดสอบแนวต้านแถวๆสิบบาทห้าสิบถึงสิบเอ็ดบาทแนวรับให้เก้าบาทเจ็ดสิบนะครับส่วนในเชิงพื้นฐานก็เรียกว่าเขาก็ยังขยายอสังหาของเขาต่อเนื่องแล้วก็มีการออกเหรียญอ่าพวกนี้นะครับเพื่อให้กระจายถึง ลูกค้าได้เร็วขึ้นเพราะเหรียญเนี่ยมันจะมี ความดีอย่างหนึ่งคือตอนเขาถ่ายโอนกันนะครับมันใช้เวลาเป็นแค่นาที มันไม่เหมือนการ settlement รูปแบบอื่นที่อาจจะใช้เวลาหนึ่งวันนะอีกสองวันคุณถึงได้โอนเงินแต่เนี้ย settlement กันเป็นนาทีปุ๊บ สิทธิ์โอนเลยเงินก็โอนเลยนะครับผม
ค่ะขอแนวรับแนวต้านตัว เอ เอ วี K-Bank หน่อยค่ะ
K-Bank นะครับ
โอเคแบงก์ก่อนนะครับ
สำหรับ K-Bank นะครับแนวรับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้านะครับแล้วก็แนวต้านมีหนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับอ่า K-Bank ก็ต้องบอกว่าเขา เอ่อเรียกว่ารับข่าวร้ายไปพอสมควรแล้วอันนี้ก็คือเริ่มสร้างฐานได้ก็รอลุ้น rebound ครับผม
ค่ะไปกันต่อที่ เอ เอ วี ค่ะ
เอ เอ วี นะครับ เอ เอ วี เริ่มขึ้นมาเป็น V shape นะครับแนวต้านมองสองบาท เก้าสิบถึงสองบาทเก้าสิบหกนะครับแนวรับให้สองบาทเจ็ดสิบก็ตอนนี้ใครมี เอ วี เห็นบอกว่าจะมีการเปลี่ยนก็คือจะมีการ swap หุ้น อ่ะไปเป็นถืออ่าตัว
ค่ะ
Air Asia นะครับตัวนั้นก็มองว่าอ่ะใครที่มองชอบธุรกิจเรียกว่าต้องชอบธุรกิจสายการบินว่าหลังโควิดคนจะบินเพิ่มขึ้นอ่าดีขึ้นตัวนั้นก็แนะนำถือก็ไป swap ได้นะครับ
อืมนะคะ
อืม
อ่าไปกันที่ เอส ที จี ที ค่ะ ถุงถุงมือยางค่ะ
เอส ที อ๋อ เอส ที จี ที ถุงมือยางครับตัวถุงมือยางปรับตัวลงมาหน่อยนะครับตอนนี้ยังอยู่แนวรับสี่สิบสามบาทอย่าหลุดสี่สิบสามบาทนะครับถ้าหลุดนี่แนะนำ หนีก่อนนะครับเพราะแนวรับต่อไปเนี่ยตอนที่เขาสร้างฐานก่อนปรับตัวขึ้นมาจะอยู่ที่แถวๆสามสิบเก้าถึงสี่สิบครับ
ค่ะ
อืม
แสดงว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยไปรอรับข้างล่างได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าจะเล่น safe หน่อยแนะนำรอตรงข้างล่างดีกว่านะครับเพราะว่าอันเนี้ย มันไม่ใช่จังหวะไล่ตอนจังหวะไล่เนี่ยตอนย่อเนี่ยเราเข้าตอนย่อได้แต่อันเนี้ยตอนย่อปุ๊บเขาเริ่มเสียทรงแล้วลงมากลับมาพักฐานใหม่ซึ่งถ้าหลุด สี่สิบสาม อาจจะลงกลับไปฐานล่างใหม่นะครับ
ค่ะ ไปกันต่อที่โอเชียนค่ะ ขอแนวต้านโอเชียน
โอเชียนนะครับโอเชียนแนวต้านมี high เดิมเลยแถวแถวบาทแปดสิบนะครับวันนี้ก็เปิด gap บวกขึ้นมาพร้อม volume ด้วยลุ้นมองลุ้นทดสอบแถวแถวบาทแปดสิบผ่านไปได้มีอีกแนวหนึ่งคือบาทเก้าสิบนะครับแนวรับหลักๆบาทหกสิบห้านะครับอืมแต่วันนี้ให้มุมมองบวกมากกว่าครับสำหรับโอเชียน
ค่ะ ไปกันต่อที่ ไอ ที ดี ค่ะ
ไอ ที ดี นะครับ ไอ ที ดี ก็คือจะเป็นกลุ่ม รับเหมาคล้ายๆ ซี เค ที่เชียร์ไปนะครับจริงๆพองานภาครัฐออกมาเนี่ยเขาแบ่งเค้กกันก็คือ สามถึงสี่ เจ้านะครับไม่มีใครสามารถกินเค้กภาครัฐคนเดียวทั้งคำได้เพราะงานภาครัฐมันหนึ่งแสนล้านต่องานซึ่งถ้าเขากินเข้าไปคำเดียวเนี่ย ทั้งปริมาณคนอะไรพวกนี้มันจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลางานภาครัฐออกมานะทั้ง สเต็ก ซี เค ไอ ที ดี Unique ส่วนใหญ่จะเข้าไปแบ่งแล้วแต่ว่าใครจะได้สัดส่วนเยอะหรือน้อยนะครับอันนี้ก็ได้ผลบวกตามงานประมูลที่เล่าไปของ ซี เค ด้วยนะครับแนวรับหลักๆนะครับให้ไว้อยู่ที่สองบาท เจ็ดสิบแปดนะครับแล้วก็แนวต้านมีสามบาทถึงสามบาทสิบสตางค์
ค่ะ ขอรับต้าน อี พี จี ค่ะ อี พี จี
อี พี จี นะครับ อี พี จี สิบเอ็ดบาทห้าสิบ Eastern Polymer นะครับอ่าก็แนวรับตอนนี้อยู่แถวแถวสิบเอ็ดบาทนะครับแล้วก็แนวต้านอยู่สิบสองบาทยี่สิบถึงสิบสองบาทห้าสิบลงกรอบล่างอันนี้ซื้อได้ขึ้นกรอบบนอันนี้อ่าแนะนำขายทำกำไรนะครับเพราะตอนนี้เหมือนยังเล่นในกรอบตรงนี้อยู่นะครับ
ค่ะ ไปกันต่อที่รับต้าน เอ็ม ซี เอส ค่ะ เอ็มซี
เอ็มซี
Steel
อ๋อ
เอ็มซีเอส
เหล็กใช่ไหมฮะ
กลุ่มเหล็กนะครับก็เป็นโครงเหล็กเพิ่งขยับตัวขึ้นมานะครับถ้าผ่านสิบห้าบาทห้าสิบไปได้มองไปสิบหกบาทนะครับแล้วก็แนวรับหลักๆอยู่แถวๆสิบสี่บาทเจ็ดสิบครับ
ไปกันต่อที่ ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ นะครับขึ้นมาพร้อมวอลลุ่มเลี้ยงตัวได้มองทดสอบแถวๆสามบาทสี่สิบถึง สามบาทห้าสิบนะครับอ่า ดับเบิลยู เอช เอ นะครับถ้าผ่านแถวๆนั้นไปได้ก็ทดสอบไฮก่อนหน้าแถวๆสามบาทหกสิบถึงสามบาทเจ็ดสิบได้ครับ
ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ อย่างรวดเร็วที่เนอร์ค่ะ ขอรับต้านเนอร์ค่ะ
ตัวเนอร์นะครับอันนี้โอ้ขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับเพราะราคายางก็ปรับตัวขึ้นด้วยนะครับอันนี้เรียกว่า แนวต้านเนี่ยคือไฮเดิมหกบาทเจ็ดสิบห้าผ่านไปได้มองแถวๆเจ็ดบาทยี่สิบนะครับแนวรับหลักๆให้ไว้ที่ หกบาทสี่สิบถึงหกบาทห้าสิบนะครับ
ค่ะ ไปกันต่อที่ Kerry Express ค่ะ เค อี เอ็กซ์
ครับสำหรับตัวเคอรี่ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเขารับรู้ข่าวร้ายหรือผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่อ่อนตัวไปค่อนข้างเยอะนะครับก็ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เขาปรับตัวลงมาแล้วก็พอดี ติดตามข่าวของเขาเขาก็บอกว่าไตรมาสสองเนี่ยเขาจะไม่ใช้กลยุทธ์ price war แล้วอ่าแล้วก็ปริมาณการขนส่งเนี่ยน่าจะดีขึ้นแต่ว่าสองน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับตัวเคอรี่ก็ถ้าย่อลงมาแถวๆตอนนี้แนวรับหลักๆจะอยู่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด บาทอีกแนวนึงจะอยู่ สี่สิบ บาทนะครับถ้าลงมาแล้วชอบธุรกิจเขาระยะยาวก็ยังพอรับได้นะครับเล่นๆสั้นๆนะครับ
ค่ะ ไปกันต่อที่ บี ดับเบิลยู จี ค่ะ Better World Green
บี ดับเบิลยู จี นะครับ บี ดับเบิลยู จี โอ้มีแรงซื้อต่อเนื่องเลยอย่างนี้ให้แนวรับอยู่แถวแถวแปดสิบสองสตางค์แนวต้านมี เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า สตางค์ยังลุ้นปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับเห็นหุ้นลูกที่เขาเอาเข้ามาอย่างพวก อี ที ซี ก็ปรับตัวขึ้นเยอะนะครับอันนี้ก็มองกินกำไรได้เลยครับ
ค่ะ ไปกันต่อที่โอสถสภาค่ะ
โอสถสภานะครับก็เรียกว่าพักตัวมาตั้ง สี่ถึงห้า เดือนนะครับแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อหนุนกลับเข้ามาใหม่แต่ว่าตอนนี้มันยังติดแนวต้านแถวๆตอนนี้ติดสามสิบแปดบาทนะครับแล้วก็อีกแนวนึงคือสี่สิบบาทถ้ายังผ่านสองแนวนี้ไม่ได้เนี่ยอาจจะกลับมาพักตัวที่ในกรอบสามสิบสี่ถึงสามสิบหกบาทได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยแต่ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวๆสี่สิบห้าบาทเลยนะครับก็ต้องรอลุ้นเรื่องการเปิดเมืองนิดนึงแล้วก็จับตาที่ประเทศพม่าด้วยนะครับว่าถ้าพม่าเขาคลายเรื่องชุมนุมประท้วงเนี่ยพอดีเขามีขยายธุรกิจไปพม่าถ้าคลายชุมนุมประท้วงก็จะเริ่มกลับมาเป็นปัจจัยบวกกับเขานะ
ค่ะ ไปกันต่อที่ไทยออยล์ค่ะ
สำหรับตัวไทยออยล์นะครับก็ตอนนี้ต้องเรียกว่าค่าการกลั่นยังไม่ค่อยดีแต่ว่าตัวราคาน้ำมันเนี่ย ยังปรับตัวขึ้นต่อเนื่องทำให้เขาน่าจะมี stock gain ได้นะครับก็หลักๆถ้าอยากเก็งกำไรก็มีแนวรับอยู่ห้าสิบเก้าบาทแนวต้านแข็งๆก็อยู่ที่หกสิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ วาสนา After You ไปแล้วนะคะ เป็นหุ้นแนะนำของคุณบูมด้วยนะคะ ไปกันที่คุณต้นค่ะ วี แอล ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ
วี แอล นะครับ วี แอล ก็เป็นกลุ่มเรือที่ปรับตัวขึ้นมานะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าขึ้นมาพอสมควรนะครับแต่เคยไปตามตัวผลประกอบการเนี่ยไตรมาสหนึ่งยังไม่ดีเห็นรู้สึกว่าปีนี้จะมีส่งมอบเรือผลประกอบการจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่ถ้าดูทางเทคนิคเนี่ย ยังพอเล่นเก็งกำไรได้แต่ถ้าหลุด สองบาทยี่สิบ อันนี้แนะนำหนีก่อนนะครับเพราะหนึ่งคือขึ้นมาเยอะจากแถวๆบาทหนึ่งนะครับ อ่ะอันนั้นคือให้จุด stop loss ใหญ่ไปแล้วต่อไปจุดแนวรับแนวต้านใกล้ๆเนี่ยแนวรับให้ สองบาทสี่สิบ นะครับแนวต้านมี สองบาทเจ็ดสิบ อีกแนวหนึ่งคือ สองบาทเก้าสิบ นะครับ
ค่ะ นะอ่า แถมแถมนิดนึงคุณบูมค่ะ ขอ เอส ที เอ หน่อยค่ะ
เอส ที เอ ครับ เอส ที เอ อันนี้ขึ้นมาเลี้ยงตัวออกข้างนะครับแต่มันเริ่มมีสัญญาณ เรียกว่า lower low ออกมานะครับก็ อย่าหลุด สี่สิบสาม บาทนะครับผมถ้าหลุด สี่สิบสาม บาทแนะนำชะลอก่อนนะครับต้องบอกว่าตัวนี้มันตาม เอส ที จี ที ด้วยพอ เอส ที จี ที ลงเนี่ยเขาจะขึ้นสวนซึ่งเขาเป็นแม่เนี่ยมันก็ทำได้ค่อนข้างยากนะครับช่วงนี้ก็อย่าหลุด สี่สิบสาม บาทต้องระวังดีกว่าครับ
ค่ะ
โอเค เอาละครับ
โอเคค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะคุณบูมขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คุณบูมบอกว่า
ครับ
โอ้โห ให้ นี่เจ็บคอแทนคุณบูมเลยนะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เราก็ถือว่าตอบคำถามได้ครบทุกคนนะเราก็ดีใจ
ครับ อ้าวคุณจิม
<laughs>
เดี๋ยวต่อไปเนี่ย คุณจิมจะต้องคุยตะลุมบอล เอ็ม เอ ไอ